ลุกขึ้นลุกปะ ลุกลุก เอาบ่อ่ะ ลุกลุกด้วยนะ ที่ระโบ เร็ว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  มาลูกยามา มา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  มาลูกยามา เร็ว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  โบ ปล่อยไว้นะ เร็ว เออ เร็ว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  ปอลูกปอ เร็ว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  เร็ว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  มาลูกมามา บ่เป็นจักทีเลย มามาลูกเอาไหม
โอ้ได้ง่วงงามขนาดเนาะหัวหน้าเอ้ยมือโตงาม
ครับครับครับ มาแต่สาย
นี่บ่พูด ฮะ
มาแต่สาย
พูดมาแต่บ้านขะล่อง
ขายาบ่
เออขายยา
ยาแก้ปวดนี่บ่
เอออยาก ขายอยู่บ่เศร้าดอก
เออ
เจ้าโทรเอา
เป็นปวดเป็นมึน
เหมือนพ่อมาน
บ่เป็นมึนนี่เด้
ตอนพี่กินพุ่นน่ะเหมือนแต่ว่ากิน
หมอบอก ชุดจัก
ห่วยเพิ่นเว้าเด้ยาซุ่ม
ชุดจักบาท
อ๋อพันว่าสามห่อสองร้อย
อ๋อ
ชุดจะมาขายแต่กี่ขายห่อละร้อย
มึนขานี่ก็เศร้า
เออมื่นขาเจ็บน้ำหัวเข่ามื่นปีหนีโอ้ยประเทศเบือเบี้ยคุณโคตรเตะยังกระบุงเมื่อ
บ่
กินเข้าไปหนูเมื่อเองมันดอก น้อยนึง น้อยนึงก็เจ็บเลยนะ
เออ
นี่มื่นนี่มาโอ้ยแท้ๆได้มื่นขามื่นแข้งมื่นตัวตัวคุณจนจะเป็นรอยคุณตัว
ครับชุดสองร้อยมันมีจักเม็ด
ข้างสองร้อยหันมันมีสิบห้าชุดคุณ
โอ้
สิบห้าชุดกินเทื่อละชุด
หลายโพด หลายโพดผม
บ่ได้กินเทื่อละสามเม็ดจงไว้แล้วเว้ยเอาไว้ขายพืชน้ำเลยคนเศร้าแล้ว นี่ดิจ้าสามห่อหันตัวอย่าง
ได้
นี่สามห่อเนี่ยสองร้อยขายมาตลอดเลย
บ่
ขายมาตลอดไปส่งเขาเจ้าของชาวในเงินสี่ร้อยหกห่อ
โอ้
หกห่อสี่ร้อยโอ้โหยังซ้ำน่ะ
ได้เบิ่งเด้อ
นี่สมมติว่า ยานี่กินเท่าละสามไม่กินเนี่ยนี่มื้อแรงก็กินอีกบ่มีพวกมีใครบ่มีว่ายากินข้าวแช่ไปขายหินลานแม่นเบิดแถวนั้น
สามสามเม็ดมาบวกกัน
เออสามเม็ดสามเม็ดนี่นี่สมมุติว่าไอ้สินี่สามห่อนี่สามห่อนี่สองร้อยเอาไว้กินรถกินรถฮู้ เบิดฮอดเดือนสี่เดือนห้าเดือนสามพุ่น
บ่สมสมมุติว่าเอาห่อหนึ่งนี่จักบาท
ห่อนึงมันก็ร้อยเดียวพุ่นได้ขาย
เพราะว่าคันเอาเบิดนี่สามร้อย
เออสองร้อย
สองร้อย
เออมันได้สามห่อ
คันขายคันขายแยกขายร้อยหนึ่ง
ร้อยนี่หาชุดชุดละสาวนี่ว่าที่แถมให้ชื่อว่าคนเฮาเองดอกไม่ปืนนี่ชูวินไปใส่เลยไปมองไปใส่เลย
มึนมึนขานี่ก็เศร้า
เศร้า เป็นน้ำสินเฮาตัวเป็นสินชาเขาเจ้ากินเป็นอะไรใหญ่
ผมอยากอยู่มันกินบ่ได้ผมเป็นไต เขาบ่อยากให้กิน
โอ้ยใจน่ากินหันเถิดมันสิเป็นหยัง
เขาบ่อยากให้เขาบ่อยากให้กินยาปานใด
เออลอยๆกินมึงดู
มึน
จักร้อยนี่จักใดก็ได้บ่ว่ากันเด้
อืม
เออบ่ได้ว่าเด้
มึนข้างนี่แหละเยอะ
เออมื้อนั่นล่ะเอาจักร้อยนี่กินลองมึงดูห่อเดียวหั่น หาชุดปุ่นบ่ได้สิกินเบิดเทีเดียวเว้ย เออ
แต่ว่าให้กินสามเม็ด
เออสามเม็ดล้างอาหาร ล้างเข่าเฮา
ล้างอาหารบ่ครับ
เออล้างเข่า
เอาลองเบิ่งซอยลุง
เออเออสาธุสาธุเออให้ช่วงให้เช้าเงินบ่
อ่าเศร้าเด้อ
นี่เจ็บนี่อย่าไปย่อเข่าซอยบางอย่างก็
มันมึนมันมึนมากเลย
เออมื้อมาเหิงก็กินไม่
บ่ปวดหักมึน มึนพระตีนเนี่ยนะโทษ
หอดปลาตีนพุ่นแหละแต่ยังบ่หูเมื่อพุ่นแหละ
ครับ แม่นังเทื่อขับรถก็เหยียบบ่อันนั้นแหละ
เออ โอ้ยอย่าบ่นานเออสาธุสาธุเออสามร้อยนึงก็กินบันไดกินไปเบิ่งเด้อ
แต่ว่า เจะเห็นเจะเลาะเรื่อยผมเราพ่อใหญ่เราไปขายยาเขาว่ะ
เออขายยาเด็กกำแพงก็เอายายกำแพงแล้วก็เอาได้หันเอาอยู่ว่าเช้าดอกยายกำแพงเบิดก็แม่นเอาโลดเอาเพิ่นนี่คือนอนได้แม่
ว่า อ่า จ้ายาก็ไปซื้อผู้ ไกลๆผู้
โอ้
บอก
กินลองเมืองเด้อเชื่อมันดีแต่ก็ว่าหันดีเด้เออแต่ก็ว่าพิถิ่มพุ่นโอ้ถ่ายรูปไป
ครับครับครับ บอก น้ำเพิ่น
อืม มันขึ้นได้ได้แล้วบ่ล่ะ
ยังยังยัง
บ่ยัง ช่วยกันไปฉันได้